ทักษิณกับลุงป้อมเปิดหน้าฟัดกันอย่างเต็มรูปแบบมีการทำหนังสือทวงถามไปยังอง้งอิงว่าทำไมพระเจ้าวาดวงสุวรรณน้องชายของพลเอกประวิทย์วงสุวรรณถึงยังไม่ได้ถูกเรียกนะไปได้ลงชื่อเป็นรัฐมนตรีกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติ สวัสดีครับพบกับผมเทือศักดิ์จิมกิตวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนที่รับชมทุกแพลตฟอร์มของสำนักข่าววีหกนิวสกราบวันนี้ประเด็นที่น่าสนใจในะครับก็คงจะเป็นเรื่องทางการเมืองฮะที่เร็วๆนี้จะมีข่าวใหญ่เกิดขึ้นถ้าจะมีคนวุ่นวายก็แถวบ้านในป่านั่นแหละวุ่นจะไม่ม,ไม,มีไม่เกียก<ะ>เก่ยวกับผมไม่เกี่ยวกับเกี่ยวกับรัฐบาลทบ้านในป่านี่คือลุงป้อมมาค่ะ ไม่รู้มีใครบ้างอยู่ในป่ามีใครยังอยู่ในป่าผมไม่รู้นะผมตั้งที่ตั้งแต่แม่ทัพภาคหนึ่งอ่ะผมตั้งตั้งแต่แม่ทัพเบ้องหนึ่งอ่ะเออแม่ทัพภาคหนึ่งผู้ช่วยแล้วก็เป็นพบรบจุดอะไรที่ทาให้มีระยะห่างทั้งทั้งที่รู้จักกันเลยแม่ทัพภาคหนึ่งจริงๆแล้วเนี่ยนีฮะเนี่ยรูปนี้ตั้งแต่นี่ตอนนั้นเกษียณครับเขาเกษียณเขาอยากไปเป็นประธานปปชประธานปปชเนี้ย แล้วผมผมไม่ได้พุยเขาเลยนะผมก็บ่นว่าอะไรว่าทหารเป็นประธานบฝชไม่รู้กฎหมูกันไายเลยวะภาพไูดแค่นี้แต่ว่ามีเพื่อนรุ่นเดียวเขาอะสุชนชาหุนดนี่แหละไอชุบไม่ใช่สุชนชาลีเครือนี่แหละมาบอกเนี้ยสุชนชาลีเครือสุชนชาลีเครือชาลีเครือก็ไปบอกเขาครับเพราะเรียนปอรุ่นเดียวกันเขาก็เลยโกรธผม เรื่องนี้เลยเหรอเรื่องเดียวเลยตั้งแต่วันนั้นจนถึงเคลียเรื่องแบบนี้เคลียไม่ได้เลยคุยไม่ได้เลยแล้วตอนนี้จากวันนั้นอ่ะทำไมผมต้องคุยครับผมมีความจำเป็นอะไรต้องคุยอืมแล้วหลังจากนั้นผมก็ถูโดนแทงชุบชับชุบชับมาตลอดมาบัดนี้ครับคิดว่ากรณีของพลังประชารัฐจะเป็นตัวแปรสําคัญในทางการเมืองสําหรับรัฐบาลแพรทองทานไหมในสายตาของท่านที่เป็นนักสังเกตการทางการเมืองเป็น คนบริหารประเทศมาเนี่ยจะเป็นอุปสรรคไหมไม่เป็นฮะทำไมฮะเสียงพอเสียงเยอะเสียงพอนะเสียงพอสิตอนนี้ผมเชื่อว่าพลเอกประวิตรลุงป้อมนั่งดูเนชั่นอยู่แน่นอนเพราะเป็นแฟนรายการเป็นรายการถ้าจะบอกถ้าจะบอกบอกไม่ได้คุยกันนานถ้าจะบอกลุงป้อมณวันนี้คุณทักษิณจะบอกอะไรครับก็เราก็อายุมากๆกันแล้ว็นไงบรรยากาศบรรยากาศแล้วแต่ ไไถามอะไรถามอะไรถามอะไรไม่ถามถามอะไรก็ไม่ได้ยินเลยพระนศินคะพระนศินคะพี่พี่อิสราเขาลงข่าวนี้ท่านได้ดูดิอย่างทัว่ามันเท็จจริงยังไงคะเรื่องไปบอกว่ามีคนไปร้องเกี่ยวกับเรื่องยุ่ค่ะถอมิงไหมครับว่ามีคนไปร้องเยอะค่ับตอนนี้หลังจากที่ มีมือมือดนะครับไปยื่นยุบพักเพื่อไทยนะเนื่องจากทักษิณเข้าทำการครอบงำพักการเมืองทักษิณน,นะก็ออกบอกว่าไม่ต้องไปสนใจไม่มีอะไรนะครับและก็ต่อมาเรื่องใครฮะสิ์บ้านป่านะฮะก็ไปดำเนินการยื่น ให้คณะกรรมการป,กป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาตินั้นเอาผิดอุ้งอิงเนื่องจากให้การสนับสนุนเอื้อประโยชน์ในการเดินทางไปเขาใหญ่ตามมาตรา128นะครับตอนนี้ศึกบ้านป่ากับทักษิณกำลังเกิดขึ้นแบบเต็มรูปแบบนะครับแต่ไฮไลท์กำลังจะเกิดขึ้นในเร็ววันนี้วันนี้เราคงเห็นชัดเจน เอา,าง่ายๆเลยระหว่างลุงป้อมกับทักษิณหลังจากที่ทักษิณออกมาแสดงความไม่พอใจลุงป้อมพยายามกล่าวหาว่าลุงป้อมเกี่ยวข้องกับ4สีสอวอนะฮะไปยื่นถอดถอนเศรษฐาทวีสินพ้นจากการเป็นนายกมุตรีมีการจจรจาจะเอานะพักพลังประชารัฐของลุงป้อมเข้าไปร่วม แต่ขณะเดียวกันคนที่เคยอยู่พรรคเพื่อไทยมาก่อนอย่างธรรมนัฐพมเผ่าก็ปรากฏว่าหากลุงป้อมด้วยการแถลงข่าวเจ้าพวกตัวเองข้ามฝั่งมาอยู่เพื่อไทยโดยตรงลุงป้อมก็ใช้มติพักยืนยันว่าเข้าร่วมรัาบานอุ้งอิงก็ยืนยันว่าเข้าร่วมรัาบาลแต่ลุงป้อมยืนยันว่าจะต้องไปเป็นไปตามมติเพราะมีระเบียบของคณะกรรมการการเลือกตั้งระเบียบเรื่องของพรรคการเมือง ว่าจะต้องผ่านความคิดเห็นของมติพักเสียก่อนจึงจะส่งรายชื่อได้ปรากฏว่าหลังจากนั้นยังไม่ทันจบทักษิณก็ไปออกทางฝั่งของเนชั่นนะครับสปีดบอกลูกป้อมเนี่ยเคยไปขอตาแหน่งทักษิณชินวัตรอีกวันหนึ่งปรากฏว่าก็มีการยื่นยุบพักเพื่อไทยและมีการเอาผิดวงอิงโดยตรงจากโครงการที่เรียกว่าซอฟต์พาวเวอร์ เห็นหมผมเรียนว่าตอนนี้คงเห็นแล้วลุงป้อมกับทักษิณฟัดกันเต็มเหนียวนะครับแต่ผมทราบว่ากำลังมีข่าวใหญ่ข่าวใหญ่รอบนี้ก็ไม่ต่างอะไรกับเศรษฐาทวีสินนะที่มีจุดจบประมาณเดียวกันฝั่งเพื่อไทยแก้เกมด้วยการครอบงำทางการเมืองนะ ออกมาเคลื่อนไหวบอกว่าจะไปแก้รัฐธรรมนูญแก้กฎหมายให้มีการยกเลิกเรื่องของการครอบงำทางการเมืองคือให้ทักษิณเนี่ยสามารถครอบงำทางการเมืองได้สั่งการบงการพักอย่างพักเพื่อไทยได้อาพูดกันตรงๆนั่นก็เป็นกลยุทธ์การต่อสู้ของเขานะครับแต่การต่อสู้ของเขานั้นหุ้นส่วนก็ลองพิจารณาดูแล้วกันนะครับแต่ที่แน่แน่ตอนนี้ทักษิณ กับลุงป้อมเปิดหน้าฟัดก,กันอย่างเต็มรูปแบบมีการทําหนังสือทวงถามไปยังอง้งอิงว่าทําไมพระเจ้าวาดวงสุวรรณน้องชายของพลเอกประวิตยวงสุวรรณถึงยังไม่ได้ถูกเรียกนะฮะไปได้ลงชื่อเป็นรัฐมนตรีกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติในขณะที่คนอื่นไปหมดแล้วภูมิธรรมเบชชวชัวชยก็บอกว่ายังมีรายชื่อยังไม่ครบนะ ตอนนี้ฟัดกันแล้วนะครับเรื่องใหญ่กำลังบังเกิดและที่สำคัญเรื่องใหญ่มากก็กำลังเกิดขึ้นเช่นกันซึ่งประเด็นหลักๆนั้นเกี่ยวข้องกับเรื่องสนามกอล์ฟนั่นเองขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทอดศักดิ์จิมกิตวัฒนาสวัสดีครับ อย่าลืมกด subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะคะคนไทยที่แท้ เรื่องราวอันมากมายที่ทรงได้ทำเหนื่อยแบกภาระผู้คนบนแผ่นดินได้มีและได้กินมีความหวังงดงามบังคมกราบกรานปฏิญาณตนจากใจ กี่ชาติที่เกิดไปจากขอตามขอเป็นข้ารองบาททุกชาติไปมอบชีวิตด้วยกายและใจ ราชาแห่งไหนที่มีในนิทานที่เด็กเด็กเคยอ่านอยู่สุขสันต์สวยงามราชาแห่งนี้ท่านทรงงานและงานหลายสิบปีผลผ่านยังทรงสร้างทารรบังคงกราบกรานปฏิญาณตนจาก กี่ชาติที่เกิดไปจกักพอตามขอเป็นข้ารองบาททุกชาติไปมอบชีวิตด้วยกายและใจจะตาม 白。 โด้วยกายและใจจะต้องหนึง We'll